วีดิทัศน์เรื่อง การป้องกันการติดเชื้อในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตอนที่หนึ่ง การคัดกรองเด็กป่วยและการเฝ้าระวังการติดเชื้อในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จัดทำโดยนางสาวสุภาพรประยูรมหิศรนักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการพยาบาลด้านการควบคุมการติดเชื้อคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นสถานที่ที่มีเด็กเล็กอยู่ใกล้ชิดกันเป็นจำนวนมากจึงมีโอกาสเกิดการแพร่กระจายเชื้อจากเด็กหากมีเด็กป่วย วิธีการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อที่สำคัญอันดับแรกคือ การคัดกรองเด็กป่วย ตั้งแต่เด็กมาถึงศูนย์ควรปฏิบัติดังนี้ ซักถามผู้ปกครองเกี่ยวกับอาการผิดปกติของเด็ก และตรวจร่างกายเบื้องต้นของเด็กทุกคนทุกวัน เพื่อค้นหาเด็กที่มีอาการป่วยเช่นมีไข้ ไอ น้ำมูกไหล ตาแดง มีผื่นหรือตุ่มผิดปกติขึ้นตามลำตัว หากเด็กมีอาการป่วยดังกล่าวให้แนะนำผู้ปกครองนำเด็กกลับบ้านเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กแพร่กระจายเชื้อสู่เด็กคนอื่นๆในศูนย์และบันทึกข้อมูลของเด็กที่ป่วยลงในแบบเฝ้าระวังการติดเชื้อทุกครั้งอย่างถูกต้องและครบถ้วน ข้อมูลที่ต้องบันทึกได้แก่ ชื่อและนามสกุลของเด็ก วันที่พบเด็กป่วย อาการและอาการแสดงที่พบในเด็ก กิจกรรมที่ปฏิบัติต่อเด็กได้แก่ การแยกเด็กแจ้งผู้ปกครองให้กลับบ้าน จำนวนวันที่ป่วยหมายถึง จำนวนรวมของวันที่เด็กมีอาการป่วยจนหายเป็นปกติ สามารถบันทึกย้อนหลังเมื่อเด็กกลับมาเรียนในศูนย์ และรายละเอียดอื่นๆในช่องหมายเหตุเช่น ระบุโรคที่เด็กป่วยซึ่งสามารถบันทึกย้อนหลังได้ เช่น พบเด็กชายปราบบ้านไร่ในวันที่เก้ากรกฎาคมมีอาการไข้ไอและมีน้ำมูกไหล ได้แยกเด็กและแจ้งให้บิดามารับกลับบ้านเด็กลาป่วยทั้งหมดเจ็ดวันบิดาแจ้งว่าเด็กป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ซึ่งในวันอื่นๆที่พบเด็กป่วยก็ให้บันทึกในลักษณะเดียวกัน ขณะที่อยู่ในศูนย์เด็กบางรายอาจมีอาการป่วยและสามารถแพร่กระจายเชื้อสู่เด็กอื่นได้ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อบุคลากรจำเป็นต้องเฝ้าระวังการติดเชื้อที่อาจเกิดขึ้นอย่างมีระบบและต่อเนื่องจะช่วยให้ทราบขนาดของปัญหาและการแพร่กระจายของโรคติดเชื้อ นำไปสู่การวางแผนป้องกันการติดเชื้อและช่วยให้ค้นหาการระบาดของโรคติดเชื้อได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที การเฝ้าระวังการติดเชื้อ ทำได้โดยขณะที่เด็กทำกิจกรรมต่างๆหากบุคลากรสังเกตพบเด็กมีอาการผิดปกติเช่นเด็กมีอาการไอจามและมีน้ำมูกไหล ให้ซักถามเกี่ยวกับอาการที่เด็กเป็นเช่นเริ่มไอหรือมีน้ำมูกไหลตั้งแต่เมื่อไหร่มีอาการเจ็บคอหรือปวดศีรษะร่วมด้วยหรือไม่ ตรวจร่างกายเบื้องต้นเพิ่มเติมเช่นวัดไข้ หากอุณหภูมิร่างกายของเด็กมีค่าตั้งแต่ สามสิบหกจุดเจ็ด องศาเซลเซียสขึ้นไปเมื่อวัดทางรักแร้หรือหากอุณหภูมิร่างกายของเด็กมีค่าตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดหก องศาเซลเซียสขึ้นไปเมื่อใช้เทอร์โมมิเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์วัดทางหูหรือวัดทางหน้าผาก หากเด็กมีไข้ร่วมกับอาการไอและมีน้ำมูกไหลให้แยกเด็กและแจ้งให้ผู้ปกครองมารับเด็กกลับบ้าน บันทึกข้อมูลลงในแบบเฝ้าระวังการติดเชื้อทุกครั้งอย่างถูกต้องและครบถ้วน ทุกสิ้นเดือนให้รวบรวมข้อมูลการติดเชื้อจากแบบบันทึกการเฝ้าระวังการติดเชื้อและนำมาเรียบเรียงข้อมูลในรูปของตารางต่างๆเช่น ตารางแสดงจำนวนของเด็กที่ติดเชื้อในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จำแนกตามเพศและโรคติดเชื้อที่พบ ตารางแสดงจำนวนของเด็กที่ติดเชื้อในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำแนกตามห้องเรียนและโรคติดเชื้อที่พบ ตารางแสดงจำนวนของเด็กที่ติดเชื้อในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำแนกรายเดือนและโรคติดเชื้อที่พบ วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆโดยเปรียบเทียบกับข้อมูลในเดือนที่ผ่านมาและเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมา หากจำนวนเด็กป่วยเพิ่มมากขึ้นต้องพิจารณาหาแนวทางแก้ไขในการป้องกันการติดเชื้อ นำเสนอข้อมูลการติดเชื้อต่อผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ทราบปัญหาการติดเชื้อและใช้เป็นแนวทางในการป้องกันการติดเชื้อ การเฝ้าระวังการติดเชื้อจะช่วยให้ทราบขนาดของปัญหาและการแพร่กระจายของโรคติดเชื้อ นำไปสู่การวางแผนป้องกันการติดเชื้อ และช่วยให้ค้นหาการระบาดของโรคติดเชื้อได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที ทำให้เด็กทุกคนปลอดภัยจากการติดเชื้อ และได้รับการดูแลที่มีคุณภาพจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก